กับสวัสดี เอฟ ซี น็อตตี้ทุกคนครับวันนี้อยู่ผมอาจารย์น๊อตตี้วิวัฒน์นอนนอก อันนี้มาใกล้ไหน เจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์น๊อตตี้พารวย ก็วันนี้เดี๋ยวอาจารย์มาให้แนวทางกันหน่อยอาจารย์หายเป็นปกติแล้วนะครับทุกคน ก็ขอแสดงความยินดีกับลูกศิษย์ เอฟ ซี เมื่อวานเนี่ยแตกสามตัวกลับหัวนะใครได้บ้างครับ ใครได้บ้างฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์หน่อยเมื่อวานมันกลับหัวอ่ะวันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะกลับบ้านและอาจารย์ให้แนวทางกันก่อนวันนี้ฮานอยวันนี้เด่นสี่ฟันสี่รูดสี่วิ่งสี่ครับสี่สอง สี่ห้า สองห้า สี่แปด สี่ศูนย์ สี่เจ็ด ฟังอีกครั้งสี่สอง สี่ห้า สองห้า สี่แปด สี่ศูนย์ สี่เจ็ด สามตัวมีสี่สองห้า สี่สองศูนย์ สี่สองแปด สี่สองห้า สี่สองศูนย์ สี่สองแปดเม็ดเดียวสี่สองสองสี่ นะครับ สำหรับลาวพัฒนาลาวพัฒนาเด่นเจ็ดฟันเจ็ดรูดเจ็ดวิ่งเจ็ดครับเจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม สามศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด ฟังอีกครั้งเจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม สามศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดหนึ่ง แล้วก็เจ็ดแปดสามตัวมีเจ็ดศูนย์สาม เจ็ดศูนย์แปด เจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์สามเจ็ดศูนย์แปดเจ็ดศูนย์ห้าเม็ดเดียว เจ็ดศูนย์แล้วก็ศูนย์สามนะครับเอาสองเม็ดแล้วกันลาวนะครับเล่าภาษาอีสานไงมีเจ็ดศูนย์เจ็ดสามสามศูนย์ เจ็ดห้าเจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปดสามตัวมีเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์แปดเจ็ด เอ้ยเจ็ดศูนย์สามเจ็ดศูนย์แปดเจ็ดศูนย์ห้าเม็ดเดียวเจ็ดศูนย์ครับ กับศูนย์สาม นะครับ อ่าฮานอยกะสี่สองสี่ห้าสองห้าเด้ออ่าฝากกดไลค์กดแชร์ทุกคน นะครับขอให้เฮงๆรวยๆกันอาจารย์ก็เดี๋ยวอาจารย์ไล่แพ็คของให้เย็นนี้นะครับเพราะว่า อาจารย์ป่วยเนาะช่วงเมื่อกี้อาจารย์ ก็ไม่ได้เข้าไปแพ็คของนะครับเนาะโอเคนะครับก็รอหน่อยนะทุกคนนะครับฝากแชร์ด้วยเนาะสวัสดีครับ